สวัสดีครับอยู่กับ ดั้มซิ่งศรีสะเกษครับ มาพ่อรถกลับบ้านอีกคันหนึ่งแล้วครับ เป็นโกเบ เอส เค สองร้อย แต่ว่ารอบนี้ใส่แท่นเลอหน่อยถอยออกมาครับ เพราะว่าหัวหลากคนบ่เขาคนบ่หันเขาไปครับ นี่เราก็อยู่กับหัวหลาก ห้าร้อย ฮีโน่ห้าร้อย ถอยออกไหมฮันแท่นเลอเข้าไปฮะ บุ๋ย มาแล้วครับแมคโคร แม่ แท่นเลอนี่ตัวแรงตัวนี้ นิสสัน รุ่นไหนวะ นี่แมคโครมาแล้ว แม่เราคือว่างโบกี้เจ้านี่วะอ๋อมันบ่มีทาง อ๋อรถออกแน่รถเข้ามาน่ะ อิ่มหางเลยครับ รถเข้ามาบ่นั่น มีรถมาบ่นั่นมาเกะกะเขาเลย คือบอลรถเขาเขามาพี่นี่ รถมายังวะ เอส เค สองร้อย ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร แต่มีกล่องหลังครับ
นี่ได้นะข้างใน
ใคร โอเค ว่ามันสิยกล้อบ่นี่บ่มีขาตั้ง บุ๋ยเฮ็ดไปเลยเลย เฮ้อ โอ้บ่มีหัวขาตั้ง แน่นอนอีหลีวะ โลกนี้เราก็ย่างขึ้น โลเบสไปเลยครับ สุดยอดไปเลย ระวังเด้อลูกพี่ระวังเด้อ วาย
เอาศูนย์จุดห้า เอาศูนย์จุดห้า ถ่ายถ่ายทั้งหมดแบบแบบงามเลย
ลงเลยครับแบบบ่มีขาตั้ง ลงแล้วย่างขึ้นต่อบาดนี้ สุดยอดอีหลี เบิ่งถ้าเบิ่งมันสิโดดลงเด้อ นาน โอ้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  ย่างขึ้นเลยครับบัด อันนี้ไปใส่ครับ ไปใส่นี่ ไปใส่นี่
รับตั้งกู
ฟังกู แทรกเตอร์ล่ะ
ได้เจอ
บอกขึ้นสิกลับไปเอาแทรกเตอร์บ่ คันนี้มาจากปางกูนะครับ มาแต่ปางกู โอ้กลับมาไกลอยู่ครับ มอยหงายหลังเลยนี่ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งแท็กเตอร์อยู่บ่ เดี๋ยว ไปเบิ่งแท็กเตอร์นะครับ
ขนาดที่เขาไม่ใช่แท็กเตอร์
อืม เกือบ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 ไปเลยขึ้นหัวลากไปเลย อ่ะ คือโยนดิใช่ปะ
ย่าง
ไม่เหลือกันนี้อย่าง
เรื่องไม่ดีเนาะ
อืม
แล้วก็หาข้าง
ใช่ล่ะคือว่าหันมาบัด
เดี๋ยวแท็กเตอร์ขึ้นเลย
ขึ้นไหน ขึ้นใช้ขึ้นนี้
คุณผู้
ขึ้นขั้นพุ่นกับว่านี่
แค่เหลือต้องหัวงาม
เมื่อมือนี้เบิดเลยป่ะครับ
ฮะ
เมื่อมือนี้ได้ป่ะ
แม่
โอเค เดี๋ยวตามไป
โอ้รถรถ
โอ้ยแล้วแล้วครับ เรียบร้อย เขียวกับเขียวพอกันหางกับเขียว
แกมาฟังดีแน่ แกนะครับ แก
หลุดก็เรียนหลายใช่ปะ ไม่สาวตัวนั้น พอดีเลยครับหัวลาก ว้าหัวลากนี่อยากได้เนาะ
เขาบ่เข้าไป
ช่วงสั้นๆบ่เขาใส่เทรลเลอร์ถอย
เขาบ่เข้าไปเลย
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง บ่ยาวปานใดสั้นอยู่ เดี๋ยวพาไปดูเทรลเลอร์กันหน่อย คันนี้ก็บ่ยาวปานใดครับสั้นๆแหน่ รถจะตามไปเด้อ นี่ครับหัวลาก ฮีโน่ห้าร้อย บรรทุกแมคโคร โคเบขีดสองร้อย กับปรางกู อาร์ตมองนี่คือแจ้งใช่ปะหาที่มาหนีแต่แหลก เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งแทรกเตอร์ ขึ้นสิบล้อครับ อีหยังจังโอคักแท้ เอามารับแทรกเตอร์แล้วครับ ก็สิมืดๆจักหน่อยเด้อเพราะว่าค่ำแล้ว เพิ่นกลับค่ำครับมื้อนี้ ขึ้นได้ไหนแทรกเตอร์กับโซยอนนี่ เก็บหางแล้วครับ โอ้ย คือมั่วแท้เนาะ นี่ครับแทรกเตอร์ แทรกเตอร์นี่โซขย้อนได้ครับนี่ ขึ้นได้บ่น้อยเนาะ ผมมักแต่แทรกเตอร์รุ่นนี้แหละครับ แคท ดี สาม สี่ กำลังพอดีเลยครับบ่ใหญ่บ่น้อย ด้านดินน้ำรถดำนี่โอ้ย สุดยอดเลย ปีนได้น่ะ โอ้ย มันสีมั่วๆนี่นะครับ เพราะมันทำแห้ง โซกับปีนเลยโซมันดอนกัน เดิน อู้อันตรายแฮงโซ่ก็ย้อน ขึ้นได้อยู่ ฮึบ โอ้ไทเตอร์ขึ้นเร็วแท้ ขึ้นคราวเดียวครับ บ่ได้ขึ้นโดน โอ้มีสไลด์ผ่านได้พร้อมตัวนี้ บันไดอย่างยาวเลยบันไดรถเกี่ยว สงสัยจะไปทำรถเกี่ยวต่อ แล้วพอดีป่ะ เออคันไม่แค่เลียแต่คันนี้มีแค่เลียเฉย แนวเดียวมันพับหางขึ้น อืม หางนี่เขาเกียร์ฝางเอาเด้อครับบ่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย ก็ดีอย่างหนึ่ง ปิกอัพออกหนาเลยครับปิกอัพนำหนา โอ้ ไป เดินทางปลอดภัยครับปลายทางปางกู จังหวัดศรีสะเกษครับ อ๋อเดี๋ยวไปอัปเดตให้เบิ่งครับมื้อหลัง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ